อดเปรี้ยวอดหวาน ทานไม่ได้ หวั่นเกรงลูกชาย จะร้อนกายา ไปให้หมอเขาตรวจดู จึงรู้ ว่าตั้ง ครรภ์ แสนดีใจมันได้จัน ดวงใหญ่ ไว้ครอบครองเฝ้า ถนอมไม่ยอมบกพร่อง กลัวลูกในท้อง จะเคืองระคายอดเปรี้ยวอดหวาน ทานไม่ได้ หวั่นเกรงลูกชาย จะร้อนกายา จะก้าวเดินไปที่ใด ระวังกาย มากนัก หนา กลัวหกล้มจงพระสุธา มารดา เฝ้าแหน ห่วง อด ในท้องต้อง เป็นห่วงสิ่งทั้งปวงแม่ทำเพื่อเจ้า เฝ้าสวดมนต์ จนค่ำเช้า เพื่อให้ลูกเรา สมบูรณ์กาย
ตบมือหน่อยครับ
เป็นวันที่พ่อนาคได้จุติ มาเกิดในเมืองมนุษย์ และถึงวันอันสำคัญท่านผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านได้ร่วมเดินทางมาเป็นสักขีพยานในการเดินทางเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ผมขอใช้โอกาสนี้ เบิกฟ้าเบิกดิน เบิกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบิกเลิกบน เลิกลางทั้งหมดเพื่อให้งานนี้ประสบผลสำเร็จขอบคุณคุณตาผีขอบคุณ คุณนันโทขอบคุณคุณวัดราง ขอบคุณคุณกระต่ายขาว และก็โอ้ยหลายท่านเดี๋ยวคอยขอบคุณที่หลังขอเสียงมาเลยครับ
ฟังต่อครับ
โอม นะโม นมัส การ ขอเชิญดวงวิญญาณบรรพบุรุษของพ่อนาค จงมาสู่สถานที่ตรงนี้เถิด โอ้ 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 จึงให้ประดา ประดิษฐ์ประดับเมืองเฮยแก้มแก้มเมาแอมว่าปับนายรันยรับ ดูเรื่องรองเสมใสเสพสับแนวเพชรขึ้นทับบนพื้นทองนั้นดู ว่าปับ ไปตามชง พิษนาสะพอง ดูอำไพ ด้วยสาดีเดียงขึ้นที่โทนใช้ ขบวน และทองใบ แต่มรกตเชยสดใส มันนีใน และเกมนิน ที่เหลืองแรม
ขอบคุณพี่ผีครับที่ให้รางวัลนะครับ
ดังเกมทองทุบช่อช่อง
ขอบคุณมากครับ
งามเชิดชิน ที่ริน โมราเยดังวารินแจ่มไปด้วยจิน
ศิลปินทุกท่าน ไม่มีค่าตัวนะครับ
สุนดาดวงที่โย